ลุงชัย
ครับผม
ขอก่อนเกี่ยวกับโควิดนะ
โอ้
แห้ง
ไปตรวจโควิดไม่เจออะไร
ๆเออ
แต่ พอไปตรวจหัวใจ กับเจอเธอ นะ จ๊ะ จ๋า
ลุงชัย
ครับผม
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงกำลังฮิตฮิตเนี่ย
อ๋อ
เมื่อนั้นเมื่อกี้
เออเอาเพลงอันนั้นน่ะ
เออ
เพลงมาแล้วลูกจ๋าชุดวาโกชุด
เดี๋ยว มันเมียนอยู่บ่
โก
โกโกว่าว่าแมนบ่
โก โกว่ามันว่าโก
โกโกว่าบ่
ว่าโกว่าโกมันชุดชั้นในเด้
ก็ชุดเต้นไหนเลยนะคุณ
เอ้ามันลองว่าโกโกว่าดิ
เอ้า ผู้หญิงมันก็ต้องใส่วาโกอยู่แล้ว
พูดพูดเจ้านี่เฮือนกาไปเดียว ต้นต้น
ว่าได้ไอ้
เงินที่ตัวยืมไอ้ไปอ่ะ ย่ำได้ตัวจะใส่
ผมใส่แล้วได้ล่ะ
ใส่แต่ตอนไหนอีก
ใส่ตั้งแต่ยืมมามือแรกคุณตัว
เอาดีๆมึงอย่ามาเล่นลิ้นอยู่นี่
เอาอีหลีผมใส่แล้วใส่ตั้งแต่มือแรกคุณตัว
ใส่ตั้งแต่ตอนไหนเดี๋ยวนี้ไอ้คือมึงมาได้ได้จักบาทอยู่
ก็ใส่แล้วดิใส่ตั้งแต่มือแรกคุณดิใส่ไปซื้อของใส่หันใส่นี่ใส่จนเหลือพ่อบาทนี่เบิ่งแน่นี่
ใส่เมื่อตั้งแต่มือแรก โอ้ยบักหามึงเอ้ยกูประเดหมายถึงใส่จังสั้นหมายถึงเงินที่มึงยืมกูไปน่ะไหมย่ำเดี๋ยวมึงสิขึ้นกูน่ะไหม โอ้ยบัก อุ้ย แบบนี้ก็ได้เจ้ เอาลูกชายจัดมาจากมุกกระโดด
โอ้ ถ้าโดนฝนนี่คงเป็นไข้
เออ
แต่ถ้าโดนใจ ก็คงได้เสีย
เยี่ยม
นะ จะไปยัง มันประสาทดอก
ตายโอ้ยครับพูด
ถ้าพูดถึงเรื่องหน้าตา ผมคงไม่หล่อเท่าใคร แต่ถ้าพูดถึงเรื่องรักเดียวและจริงใจ ผู้ชายทั้งประเทศไทยก็ไม่มีใครสู้ผม เย้ ขอบคุณครับ เย้เด้อ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
ว่า
ผมมีเรื่องสิถาม
ถามยังถามมา
เดือนแรกนี่ ผมมีผู้สาวเดือนสองผมมีเมีย เดือนสามไอ้คิดว่าผมสิมีหยังเนาะ
มีแห้งเดี๋ยว
บอกไป บอแมน
มีหยังจ้ะ
เดือนสาม
เออ
นี่หน้าคม
ฮะ
ฮะ
แบบนี้ก็ได้อ่ะ
ได้ครับ
ลุงชาย ถามแหน่
ครับผม
คำว่าโอนอัวเนี่ยมันหมายความว่าจั่งใดคันแปลเป็นไทยอะ
ถ้าแปลเป็นไทยมันก็คือว่าคำว่าอ้วนอัวมันก็คือจัง เฮามาบุญมาเวียนบ่ไปใส่มาใส่นะ
แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวเอาแบบเป็นภาษาไทยเลยนะมันคืออะไรโอนอัวคืออะไร
อ้วนอัว
เออ
คือว่าเราไม่ไปไหนมาไหนอย่างนะ
มันแม่นบ่
แม่น
ข้อยว่ามันบ่แม่นมันบ่ตรงประเด็นเดะ
ตรง
โอนอัวบ่แม่นแบบประมาณแบบ มาวุ่นวายมาวุ่นวายกับเราจั่งซี้บ่ยอมไปไสมาไสเที่ยมาวุ่นวายบ่แม่นบ่
หมายความว่า ว่า ที่ไปก็บ่ไป สิมาก็บ่มา
แม่นบ่
เออ
มันแม่นบ่
อืม